เชื่อว่าทุกคนที่อยู่ข้างๆพี่มาร์คจะได้รับความอบอุ่นจากตัวเขาแน่นอนสรรเสริญนักข่าวมือถือ แล้วขนาดแฟนคลับอย่างพวกเราก็ไม่เคยผิดหวังที่ได้รักเขาเลย อย่างคราวก่อนวันเกิดของ Security Guard ที่ดูแลพี่มาร์คเอง พี่มาร์คก็ยังจะมีเค้กให้ แต่แต่แต่ครั้งนี้ซื้อแว่นให้อีกเป็นของขวัญวันเกิด เคยอ่านมานะว่าพี่การ์ดสองคนนี้รักมาร์คมาก ทั้งแสนดีใส่ใจกับคนรอบข้างตัวเองเสมอ มันก็ไม่แปลกเลยที่จะมีคนรักเขามากขนาดนี้ ขอให้มาร์กอะถูกโอบกอดด้วยความรักแบบนี้ตลอดไปนะครับ ขนาดช่างทำเล็บยังเปิดใจว่าทุกครั้งที่มาร์คมา แอล เอ เนี่ยเขาก็จะมาทำเล็บกับพี่คนนี้ตลอด เขารู้สึกซาบซึ้งและก็สนับสนุนพี่มาร์คอยู่ตลอดเวลา แล้วคนที่ตามพี่มาร์คอ่ะจะรู้ว่าพี่มาร์คอ่ะชอบทำเล็บสวยๆ แล้วพวก pattern ลายเล็บต่างๆเนี่ยเป็นไอเดียของพี่มาร์คเขาเอง แล้วถ้าจะถามว่าว่าพี่มาร์คเขาหล่อขนาดไหน ขนาดผู้ชายด้วยกันเห็นแล้วยังจะตายเลยครับ เรียกว่าหล่อสร้างเรื่องแท้ๆ มานับถอยหลังอีกแค่ไม่กี่วัน กับทัวร์ลาตินอเมริกาของพี่มาร์คที่ชื่อว่า The Other Side ทุกคนนะตื่นเต้นใช่ไหมที่จะเห็นคนเก่งบนเวทีอีกแล้ว เชื่อว่ามาร์คเองต้องใส่เต็มที่แน่ๆ ใดๆเลยอ่ะขอให้ทุกอย่างราบรื่น ไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆ ช่วยกันส่งกำลังใจให้พี่มาร์คเขานะ สรรเสริญนักข่าวมือถือ